ข้อสองโจทย์บอกว่า นะครับ แสงเคลื่อนที่จากตัวกลางที่หนึ่งนะตัวกลางที่หนึ่งนะซึ่งมีค่าดัชนีหักเหเป็นสามส่วนสอง นะไปยังตัวกลางที่สองซึ่งมีค่าดัชนีหักเหหกส่วนห้า นะก็แปลว่ามีค่าดัชนีหักเหไม่เท่ากันก็แปลว่าตัวกลางสองตัวกลางเป็นตัวกลางที่มีความหนาแน่นไม่เท่ากันจำได้ไหมครับตัวกลางไหนมีค่าดัชนีหักเหน้อยก็แปลว่ามีความหนาแน่นน้อย ตัวกลางไหนมีค่าดัชนีหักเหมากก็แปลมีความหนาแน่นมาก ทันไหมครับก็แปลว่ามีความหนาแน่นไม่เท่ากันค่าดัชนีหักเหไม่เท่ากันแสงเดินทางก็ต้องมีการหักเหเกิดขึ้นมีอะไรเปลี่ยนบ้างครับนักเรียนทวนไปด้วยเลย นะหนึ่ง ทิศทางเปลี่ยน ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนก็หมายความว่ามันเดินทางตั้งฉากกับผิวรอยต่อของตัวกลางถูกไหมครับจะเดินทางเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมเมื่อทิศทางไม่เปลี่ยนถ้าเกิดมันตั้งฉากนะก็ต้องไปดูองค์ประกอบอื่นจำได้ไหมครับ นะดูความเร็วขึ้นอ่ะดูความเร็วของแสงที่เดินทางจากตัวกลางที่หนึ่งไปยังตัวกลางที่สองความเร็วเปลี่ยนไหมถ้าเกิดความเร็วเปลี่ยนก็แปลว่ามีการหักเหเกิดขึ้น นะความยาวคลื่นเปลี่ยนไหมถ้าเกิดเปลี่ยนก็แปลว่ามีการหักเหเกิดขึ้นความถี่เปลี่ยนไหม ความถี่ต้องอะไรครับไม่เปลี่ยนนะครับนะความถี่ต้องไม่เปลี่ยนนะครับนะนี่คือลักษณะของการหักเหอ่ะตอนนี้เราเห็นแล้วว่าค่าดัชนีหักเหเนี่ยมันไม่เท่ากัน ก็แปลว่ามีเกิดเกิดการหักเหเกิดขึ้นแน่นอนเลยนะเขาบอกมีมุมตกกระทบเท่ากับสามสิบองศา จงหามุมหักเหในตัวกลางที่สอง ทันไหมทันเนาะอ่ะฉะนั้นโจทย์บอกอะไรมาบ้างครับอ่ะเขียนสิโจทย์บอก เอ็น หนึ่ง มาให้ดัชนีหักเห เอ็น หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ครับ สามส่วนสอง เอ็น สอง มีค่าเท่ากับหกส่วนห้า แล้วก็บอกอะไรครับเซตาหนึ่งตกกระทบเนาะ เป็นของหนึ่งอยู่ก็เป็นสามสิบองศา ให้หาอะไรครับ เซตาสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทันไหมเนี่ย ทันนะครับอ่ะจากสมการคืออะไรครับเรียน จาก สมการที่เราใช้คืออะไร เอ็น หนึ่ง ไซน์อะไร ไซน์เซตาหนึ่งมีค่าเท่าไหร่ครับ เอ็น สอง ไซน์เซตาสอง นะครับหรือเขียนอยู่ในรูปของอะไรครับ ไซน์เซตาสอง ก็ได้ ส่วนด้วยอะไรครับไซน์เซตาหนึ่ง นะครับ นะหรือมีค่าเท่ากับอะไรครับ เอ็น หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็น สอง ก็ได้ นะหรือเขียนไปตามกฎของสเนลก็ได้นะครับอัตราส่วนของไซน์ของมุมตกกระทบต่อไซน์ของมุมหักเห มีค่าเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่งนะครับแต่อันนั้นเราไปเปรียบเทียบกับอากาศแต่ตอนนี้ เราไม่ได้เปรียบเทียบกับอากาศแล้ว นะเพราะว่าเรามีตัวกลางสองตัวกลางที่มีค่าดัชนีหักเหไม่เท่ากัน นะครับอ่ะเราก็แทนค่าเลยครับต้องการหาค่าเซตาสองเนาะ ก็แทนค่าลงไปเซตาสองเราก็ติดไว้นะครับเพราะเราไม่รู้ นะเซตาสอง หารด้วยเลยครับไซน์เซตาหนึ่งก็คือไซน์เท่าไหร่ครับ ไซน์สามสิบองศา ทันไหม นะ n หนึ่งเท่าไหร่ครับ n หนึ่งมีค่าเท่ากับสามส่วนสองนะครับ โจทย์บอกมาให้นะ สามส่วนสองหารด้วย หกส่วนอะไรครับหกส่วนห้า อ่าฉะนั้นข้างหลังนะครับทำข้างหลังก่อนนะ ข้างหลังก็จะกลายเป็นใกล้คูณใกล้ใกล้คูณไกลก็จะเป็นสาม สามคูณเลยครับสามคูณอยู่กับห้าหารด้วยสองคูณอยู่กับหกไหมครับอ้าวสามคูณห้า หารด้วยอะไรครับสองคูณหก ทันไหม ทันนะครับอ่าไซน์เศษไซน์สามสิบมีค่าเท่ากับอะไรครับ หนึ่งส่วนสองฉะนั้นครูจะกลายเป็นไซน์อะไร ไซน์เซตาสองมีค่าเท่ากับ สามคูณห้า ส่วนด้วย สองคูณหกแล้วก็คูณอยู่กับครับหนึ่งส่วนสองทันไหมเนี่ย ทันไหมครับ ทันนะอ่ะดูซิเรากำจัดอะไรได้บ้างครับนักเรียน นะกำจัดอะไรได้บ้างครับ เอาสาม สามคูณอะไรเดี๋ยวสามหารนี่สามหนึ่งสาม สามสองหก ข้างล่างก็จะเหลือข้างบนหมดแล้วนี่ห้า ข้างล่างเหลือสองคูณสองคูณสองคืออะไรครับแปดถูกไหม ฉะนั้นเราจะกลายเป็นไซน์เซตาสองมีค่าเท่ากับห้าส่วนแปดฉะนั้นครูต้องการเซตาสอง ครูจะกลายเป็นไซน์ยกกำลังลบหนึ่งนะครับหรืออาร์คไซน์นั่นเอง นะห้าอะไรครับห้าส่วนแปด นะอยากรู้ว่ามันเป็นมุมกี่องศานักเรียนก็เอาห้าส่วนแปดหารกันก่อนนะ แล้วก็ไปเปิดตารางเลยครับตารางไซน์ดู นะว่าห้าส่วนแปดเนี่ยตัวเลขเนี้ยมันตรงกับมุมกี่องศา